การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะเกิดขึ้นแม้ส่วนใหญ่จะรับทราบและรอคอยที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ก็ยังมีคนบางส่วนที่ยังไม่ทราบข้อมูลหรืออาจจะทราบข้อมูลที่ไม่ถูกต้องชัดเจนดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยสำนักประชาสัมพันธ์ได้ร่วมกับบริษัท LINE Company ประเทศไทยจำกัดร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกันในการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปเพื่อเป็นการเผยแพร่การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ผ่านแพลตฟอร์ม Line Today Application Line ซึ่งเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่กำลังเป็นที่นิยมสามารถเข้าถึงข่าวสารตามความสนใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงการร่วมมือกันครั้งนี้เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรณรงค์และร่วมกันสร้างความตระหนักรู้ถึงการใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างมีคุณภาพนำข่าวสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดทำขึ้นเผยแพร่ทางแพลตฟอร์ม Line Today บริหารจัดการพื้นที่ใช้เป็นช่องทางในการเผยแพร่เนื้อหาหรือข้อมูลข่าวสารรวมถึงส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เนื้อหาหรือข้อมูลข่าวสารให้เข้าถึงการรับรู้ของผู้ใช้แพลตฟอร์ม Line Today ในวงกว้างโดยนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวว่าแพลตฟอร์ม LINE ถือเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมของคนไทยการที่ LINE ให้ความร่วมมือกับกกต.ในครั้งนี้ถือเป็นการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งมากกว่าที่ตั้งเป้าหมายไว้80%
แพลตฟอร์ม LINE นี่ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมของคนไทย ให้ข้อมูลข่าวสารอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องการที่ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องก็จะทำให้การเลือกตั้งมีคุณภาพ และอีกส่วนหนึ่งก็คือการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ถูกต้องก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งมากขึ้นกว่าเดิมตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 80% นะครับ ก็คงไม่น่าจะเป็นเรื่องยากแต่ประการใด
จากความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานเชื่อว่าจะทำให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายสามารถรับรู้ข่าวสารได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อให้ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญในการนำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน